สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาไปตึกเบ็ดอยู่หนองน้าสาวของข่อยก่อนอื่นเฮาจะมาขุดขี้กระเดือนกันเนาะน้องสาวข่อยจะเป็นคนขุด แล้วข่อยก็จะเป็นคนคีบขี้กระเดือนใส่กระป๋องนี่พวกเจ้าเห็นบ่ขี้กระเดือนตัวใหญ่ๆเออเฮาขุดหลายๆเนาะเพราะว่าเฮาสิไปตึกเบ็ดบ่ฮู้ว่าสิได้บ่มื้อนี้มาลุ้นกัน และแล้วเฮาก็ได้ลายที่สมพอควรแล้วเนาะเฮาก็สิไปใส่เบ็ดกันอ่ะก็ให้น้องสาวข่อยใส่ขี้กระเดือนให้เนาะในตะขอเบ็ดอันนะเพราะว่าข่อยบ่อยากจับมันอันนี้ก็จะเป็นโจมหน้าของคนใส่ขี้กระเดือนเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่
และแล้วเฮาก็เอาเบ็ดหย่อนลงไปเนาะรอท่าว่าจะได้ปลาบ่มื้อนี้มาลุ้นกัน อยู่ๆก็มีเหตุการณ์เบ็ดพันกันก็เลยให้น้องสาวมาช่วยแก้เนาะเออ และตอนนี้ข่อยก็ปักลงไปที่เรียบร้อยแล้ว น้องสาวข่อยก็เปลี่ยนหม่องแล้วจ้า คือมันบ่ได้อยู่บ่ได้แล้ว
ๆใจเนาะที่มาตึกเบ็ดน้ำข่อย <laughs> ตึกน้องนี่นะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็บ่ได้จ้า มันมีเจ้าของมันเฝ้าอุ้ย
พวกเราเชื่อสิ่งลึกลับไหม เวลาก็ผ่านไปนานแล้ว แต่บ่ได้ปลาสักกะโตเอ้ยสงสารตัวเองมากเลยตั้งแต่เช้ายันเย็น ดูสภาพ
ล่าสุดตึกจนค่ำจ้า จนค่ำจนมืด จนอัน อันนี้ออกเลย
ก็คือสุดท้ายไม่ได้ปลาสักกะตัวเลย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง
Thank you for watching.